สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นชั่วโมงว่างนะครับพลภาก็มาทดลองเมนูใหม่นะครับ โดยที่มีส่วนประกอบเป็นชีสบอลนะครับ แล้วก็
แปลก
มีขนมปัง มีกล้วยนะครับ มีมะละกอนะครับ เนี่ย รวมถึงขนมถ้วยนะฮะ เอามาประกอบเมนูกันนะครับ มาทานรวมกัน
มะละกอหนึ่ง
ครับ
กล้วยหนึ่ง
โอเคครับ
มันมีหลายหลายอันชีสหนึ่ง
นี่
อันนี้น่า เหยาะน้ำผึ้งหน่อยนึง
มีน้ำผึ้งด้วยครับ ถ้าใครชอบหวาน
เสร็จแล้วก็อ้าปากให้กว้าง
ยังกว้างไม่พอค่ะ
คุยไม่ได้นะ เต็มปาก
กูขอเป็นไก่ย่างเหมือนเดิม
นี่ฮะ เอามีไปเอาน้ำพริกมาด้วยอีกพี่จักร เอาน้ำพริกขนมด้วย
อันนี้ว่าเหนือแล้วนะ
นะครับ
อันนี้เหนือกว่า
ได้เมนูใหม่ขึ้นมา
มานี่มา
ใครมาเร็วมาเร็ว
อันนี้เราว่าเราเหนือแล้วนะ
เธอนี่เหนือกว่า
ครับ
จองโรงพยาบาลด้วยห้องพิเศษ เค็มหวานนัว หมอบอกเริ่มด้วยเป็นยังไง ดีกว่าค่ะเพราะราคามันถูกกว่า
ทำไมเออแพงจริง
รับรองครับ หากเมนูนี้สำเร็จนะครับ จะขึ้นที่ตลาดอิ่มใจแน่นอน ผ่านธรรมโมฟาร์มครับแต่แดมเลี้ยงงัวเอง แต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจองโรงพยาบาลไว้1ห้อง2ห้อง3ห้อง
เธอต้องมาแล้ว
น่าจะจองเป็น10ห้องเลยครับ
ทำเซ็ตเป็นคิด